ครับ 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 โอเคครับ อ่า ผมจะได้รับทราบไว้ว่า อย่าไป อย่า เป็นเพราะเราเองอะเนาะ ไม่ใช่เป็นเพราะเขา
เป็นเพราะเราอยากไง
ใช่ ใช่ ๆอ๋อ
เราไปอยากให้เขาพูด
ทั้งหมดนี่ต้องมองที่เราทั้งนั้นเลยเนี่ยเนาะ
ใช่ ไม่เกี่ยวกับเขาเลยเขาเขาอยากไม่อยากเรื่องเขา เวลาเราเชิญแล้วเขาไม่พูดแสดงว่าเขาไม่อยาก
อ๋อ อืม
แต่เราอยากไปเองเราอยากไปเอง
อ๋อ ร่านไปเองนะ ร่านไปเองนะ
ล่านล่านเสือกอะเสือก
<laughs>
<laughs>
ใช่ ใช่ๆ
เสือก
นี่ก็ดีอะ ดีเออ
เออ
ไปเรื่อยๆ
เออ
นี่เนี่ย เนี่ย ตัวเรานี่
เราไป
ตัวเรานี่ก็ตัวสำคัญเหมือนกันนะ ที่เราจะต้อง
ก็ตัวเสือกอะ
ฝึก
ตัวเราเนี่ยตัวเสือก
ใช่
ตัวแสเลยตัวตัวดีเลยอะ
อ๋อ อ๋อ ดีนะ อันอัน
ตัว
อันนี้แนว
ไม่เข้าใจ
แนว แนวอาจารย์เบียร์เลยนะเนี่ย ที่ ที่ทำทำข้อเนี้ย
เออเนี่ย
แต่บันทึกไว้แล้วนะเนี่ย ตั้งแต่เสือก เสือกแต่แส่อะไรเนี่ยเอาไว้หมดอะ จะได้ออกไปด้วย
คือเราอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปอยาก
<chuckles> ครับ
พุทธองค์บอกเราอย่าไปอยาก
ครับ
ถ้าเราอยากเราก็เหมือนเสือกอะนะ เพราะว่าเพราะว่าเราเขาเขาไม่ได้มาอยากกับเราเนี่ย
เออ เป็นที่เราจะให้เราเขาเป็นอย่าง
เออยกเว้นเขาอยากบางที บางทีเขาเวลาเขาอยากเราก็ไม่ ไม่ให้เขาอยาก เราไม่ให้เขาพูดเราไปพูดแซงเขาเนี่ย
เออ
มันก็เหมือนว่าไปไปแหย่เขาอยากพอเขาอยากแล้วก็ไม่ให้เขาพูดเนี่ย
พูดกลบไปหมด
เออมันก็ก็เราผิดหมดอะ สุดท้ายเรามาผิดอยู่ที่เรานี่แหละเออ
อืม ครับ
ไปแหย่ไปถามไปนู่นไปนี่พอเขาพูดเราก็แซงเขาไม่ให้เขาพูดไม่ฟังเขาตั้งงั้นน่ะเอาแล้วไปไปเชิญให้เขาพูดทำไม
เออ อืม
เออพอเขาพูดมาแล้วเราก็อยากพูดบ้าง อยากแซงอยากไม่ฟังเขาหรอกแล้วไปถามเขาหาอะไรอ่ะ ก็เสือกไปถามเขาพอเขาพูดก็
เออ
ดันพูดด้วยไม่ฟังเขาเนี่ย เออสันดานเรามันไม่ดีเอง
ใช่
เออ
โดน โดนนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> โดน
อ้าว
โดน <chuckles>
มันมันโดนมันมันมันต้องโดนอยู่แล้วแหละมันเพราะเราเนี่ยอะไรก็เราทั้งนั้นเนี่ย
ใช่
ไม่เกี่ยวกับคนอื่น
ครับ <chuckles> ใช่
เออ แล้วเราก็ดันเสือกไปคบคนพาลไง
เออ ใช่
เออเนี่ยบัณฑิตไม่คบใช่ไหม เออก็ยังอยากจะคบอยู่อีกกับคนพาลอ่ะ
อ๋อพูด พูดถึงบทนี้ต้องเปิดพัดลมเลยเนี่ย
เออ
ขนาดเปิดแอร์อยู่แล้วยังไม่เย็นพอเลย
นะ
เพราะร้อนขึ้นเลย <laughs>
<laughs> อ้าวนี่นี่กำลังสอนนะเนี่ย
ใช่
เออกำลังสอนเพื่อให้คนคนที่ถูกสอนเนี่ยเป็นคนดี
ใช่ คน คนคน
เออคนดีเป็นยังไงอ่ะคนดีอ่ะคนดีมันต้องเป็นบัณฑิตนะ
คน ใช่ คนเอ๊ะ
เออคนดีไม่ใช่คนพาลนะ เออคนดีต้องเป็นบัณฑิต ถูกไหมอ่ะ แล้วบัณฑิตเขาปฏิบัติตนอย่างไรล่ะ
ไอ้
รู้ไหม
ครับ
เพราะไม่รู้ก็ต้องรู้สัก
ที่ ที่ ที่กะโหลก
เราจะได้ไม่เป็นคนพาล
ที่กะโหลกหนานี่ ฟ ฟังคลิปนี้นี่เข้าใจเลยนะเนี่ย เพราะว่าเป็นคำพูดที่สะใจเลยเนี่ย
เออ ใช่เนี่ย อันนี้ชัดเจนชัดแจ๋ว เออ
<laughs>
คือคือคือต้องเข้าใจว่าการเป็นคนพาลกับบัณฑิตเนี่ย อ่าเขาจะไม่คบหรอกนะคนพาล คนที่เป็นบัณฑิตนะเขาจะไม่คบคนพาล อ่าแต่เหตุที่เขาคบคนพาลเนี่ยก็เพราะว่า เขาอยากจะสอนคนพาลให้เป็นบัณฑิต เขาเขามีเมตตาสูงเขาถึงได้มาคบคนพาลเนาะ เพราะฉะนั้นคนพาลเนี่ยก็ต้องเลิกพาลได้ เลิกพาลเมื่อไหร่ก็จะได้คบกับบัณฑิต เพราะบัณฑิตเนี่ยเขาพาไปหาผลเนี่ย
ครับ
คนพาลเนี่ยมันก็พาลไปหาผิดใช่ไหม
ใช่
แต่คนมีเมตตาเนี่ยเขาคบได้คนพาลอ่ะเพราะเขาไม่กลัวคนพาล เพราะเขามีเมตตาเพื่อจะพาให้คนพาลเนี่ย ไปสู่บัณฑิตเนี่ย
ครับ
เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
อัดไว้เปล่าเนี่ย
อัดจี้
อัดไว้เปล่า
อัดจี้
<laughs> เออ
ดี ๆ อย่างงี้ไม่อัดแล้วโง่แล้ว
เพราะนั้นถ้า รู้ไหมคนบัณฑิตที่เขาคบคนพาลเนี่ย ถ้าเราโง่เนี่ยบัณฑิตก็จะหายไป
ครับ
เพราะบัณฑิตเขาไม่อยากคบคนพาลอยู่แล้ว ทีนี้คนที่เป็นบัณฑิตบวกด้วย ความเมตตา บวกด้วยความเมตตาเขาก็เลยคบคนพาลได้ เพื่อจะสอนคนพาลให้เป็นบัณฑิต เห็นไหม แล้วเตอก็ถือว่าเราอ่ะโชคดีที่ไปเจอบัณฑิต ที่ปีบวกด้วยเมตตาเห็นไหม ทีนี้ไอ้บางคนก็ยังโง่อยู่ เมื่อเจอบัณฑิตแล้วก็ยัง ยังไม่พ้นจากคนพาลยังผ่านเรื่อยๆเรื่อยๆ สิบปียี่สิบปีก็ยังผ่านอยู่ใช่ไหม บางทีบัณฑิตมันก็ เอ้ไอ้นี่ดื้อเว้ย สอนมาสิบปีแล้วยังยังดื้อยัง ยังไม่ไม่ไม่เป็นคนบัณฑิตสักที แต่เขาก็ฆ่าทิ้งเลย การฆ่าทิ้งของพุทธองค์ท่านบอกว่า ท่านไม่สอน เจอหน้าก็หนีเลยไม่ไม่ไม่คุยด้วย <laughs> เพราะสอนไม่เชื่อสอนไม่จำสักทีไง สอนก็ไม่ฟังไม่เชื่อ ดื้อด้าน เขาเรียกว่าภิกษุดื้อด้าน ภิกษุณีดื้อด้าน อุบาสกดื้อด้าน อุบาสิกาดื้อด้านนะ ต่อไปพอดื้อไปนานๆเนี่ยรู้ไหม พอตายไปเนี่ยกลายเป็นภิกษุเปรต ภิกษุณีเปรต อุบาสกเปรต อุบาสิกาเปรตเห็นไหมเนี่ย พุทธองค์กล่าวไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคบบัณฑิตเนี่ยจะรู้ ถ้าไปคบคนพาลไม่มีทางรู้หรอกมันก็พูดเรื่องบัณพาลนั่นแหละ เรื่องที่เป็นบัณฑิตไม่พูดหรอกเพราะมันไม่รู้ไง ใช่ไหม
ครับ
เออเพราะคนรู้นี่แปลว่าอะไรรู้ไหม คนรู้เนี่ยเขาเรียกว่าพุทธะผู้รู้ แล้วคนรู้ ต่อมาก็คือ เป็นอนุพุทธะเนี่ยเห็นไหม ผู้รู้ตาม
ครับ
<laughs> สำนัก สำนักธรรม สำนักธรรมะ ของอนุพุทธะ ก็เป็นสำนักของผู้รู้ตามนั่นเอง เนี่ยถึงได้ตั้งชื่อนี้ไง อนุพุทธะเนี่ยแปลว่าผู้รู้ตาม รู้ตามใครรู้ตามพุทธะผู้รู้ไง
ครับ
แต่ถ้าไม่รู้นี่ก็มันก็เป็นเป็นใคร ก็เป็นคนพาลไงไม่รู้
ครับ
เออเพราะมันมีมันมีบัณฑิตกับพาลมีสองอย่าง มันไม่มีสามอย่างไง
ใช่
<laughs> เพราะนั้นไอ้ไอ้อย่างที่สามเนี่ยไม่มี เอ่อแต่อยู่แต่มันเป็นเขาเรียกปฏิมา ปฏิมาก็คืออยู่ในระหว่างฝึกสอน อยู่ในระหว่างอบรม อยู่ในระหว่างเรียนรู้ใช่ไหมเออ เพราะนั้นอยู่ในระหว่างเนี่ยเราก็ต้องฟังใช่ไหมฟังให้มาก ฟังว่าบัณฑิตเขากล่าวยังไง ถ้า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 บัณฑิตเขาไม่กล่าวเราก็ถาม ให้เกียรติบัณฑิต อยากรู้อะไรเราถามเลยถามเลยถามถาม ที่เราข้องใจแต่เราไม่เราไม่หลุดพ้น ทำไมไม่มีใครอยากคบเรา ก็เพราะว่าเราเป็นคนพาลก็เขาเลยไม่คบ ถ้าเราเป็นบัณฑิตเนี่ยโอ้ยเขาก็ลุมล้อมแล้ว ใช่ไหมเขาก็อยากคบบัณฑิตเนี่ย
ครับ
พอคบบัณฑิตได้ความรู้ ได้ความ หลุดพ้น ความรู้ก็คือเป็นอนุพุทธะ ผู้รู้ตามใช่ไหม รู้จริงรู้แจ้งรู้จัก ประมาณนี้แหละ
ครับ
แล้วรู้รู้จริงรู้อะไร ก็รู้ รู้ รู้สัจธรรม ธรรมชาติที่ที่ทำให้พ้นทุกข์
ครับ
นี่ตรงนี้แหละ <laughs> เออ นะ ดีไหม
ดีครับ
ครบสิบครบสิบนาทียังอ่ะ
ได้เท่าไรวะเนี่ย เอ่อ ได้ เก้า นาที <laughs>
โอเค
เออดีแล้ว
เอาประมาณเนี้ยแปดเก้านาทีพอแล้ว
ครับ ๆ ๆครับ
ไม่ต้องเอาสิบหรอก
ครับครับ
สิบมันยาวไป
ครับ